ใส่
หมวกซ้าย หมวกซ้าย
แม่นอย่างซุ่มนี่ ว่าต้องใส่อีก ผู้ใดเอาผีบ้าขึ้นทั้งหัน มาเห็นอย่างล่ะ
ผู้ใดเอาพี่บ่าเป็นผัว
ป้า เอาไม่ให้เราเนี่ยให้เราเอาเนี่ย มาเห็นอย่างครับมือนี่
เบน มึงตอบกูไหม บอกเบนมึงพากูว่าไง
มาเป็นพระอันไม่เพิ่นเบ้าเนี่ยล่ะ ไม่เห็นอย่างมือนี่
มาเป็นหมอแค้นครับ
มาสมัครบอกแค่
ว่าได้สมัครครับมาเป็นเลยครับ
เอาไม่ใช่คือเอาคือเอารัวๆนะครับมือนี้ บอกแค่เราบอกแบบนี้ว่าบอกว่าแค่
ถ้าหลานมาสมัครเป็นหมอแคน
ไม่ใช่บ่ผ่านไม่ใช่บ่ดีไม่ใช่อย่างเนี่ย
แม่นละไม่ใช่นี่ละ
ไม่ใช่เยตี ถ้าหลานไม่เห็นอย่างไม่ใช่
มึงพากูไม่ โอ้เนี่ยกูยังไง
จะมาดู
โอ้ย
มีมั้นี่ มันคือกระตุกได้บ้าง
จับสองเทียแล้วยับปาก
อันหมอแค่ผู้นี้ซื้ออย่างนี้ซื้อได้แหละคือบ่คือหมูมือนี่
สวัสดีครับซื้อ บักโน้ตครับ โอ้ เฮ็ดกูไปทัวร์ไปถีบมาสู่เนาะ
มีความสามารถอย่างแน่สิมาสมัครอยู่โตเกียวล่ำซิ่งเขาจะเปิดโลกยี่สิบสามแล้วคือมาสมัครจอแท้
เดาครับก็ครับ
เล่นเป็นสองอย่างนี่ดี
สมีตัวไอ้ในขณะนี้มีแห้งเนาะ
แล้วแบบยังย่ามในสนดาคนนั้นคือบอพี่เสียนในความสามารถ
มึงก็บอกในเพียงเบน มึงพากูยังมาพากมึงเอ้ยกูถามเนี่ย นัดกูได้สองทุ่มอันนี้มันตีได้แล้วกูถามมึงไง กูสวนขันมึงสิเฮ็ดสิยากสิซ่าบันนี้กูปิดมึงเศร้าเฮ็ดได้บันนี้บักเบน
อันนี้ได้บอกพี่บอก
ได้บักเบนครับ
อ๋อได้บอกพี่นั่นบอก
แม่จะสองทุ่มปลุกกูมาได้สองทุ่มแต่งตัวบักพาขี้เลียดมึงเอ้ย
อันนี้ได้บอกพี่บอก
ได้บักเบน
อ๋อไอ้แท็กซี่เปรียบเสมือนเบนตอนนี้คืออีหยังเอาขันมาเบนตอนนี้มันคืออีหยังเบน
มึงคือรอแท้
เอา
หน้ามึงคือมันคือคู่ห้างแต่บักภาคเอ้ย
ท่านี่เด็กคืออย่างท่านี่เด็ก
ไหน
นี่ท่านี่คืออย่าง
บักภาคมึงเอ้ยกูเป็นปุ๋ยยูเรียถุงปุ๋ยยูเรียขาดบักผีกูถามมึงเนี่ยเอามึงแต่งหน้าสิว่าปรึกษาพ่อกับแม่มึงเลยติ
เออ
ฮะมึงปรึกษาพ่อกับแม่มึงจังหน่อยบ่นี่มึงแต่งหน้าอีหยังนี่กูถามมึงเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็นหมูเด้งซะบอกภาคเอ้ย โอ้ยพอหมูเด้งพี่น้องเอ้ย
หันหลังเนี่ย
ไป โอ้โห
บอลโนเต บอลหันหลังเนี่ยเพิ่นมามีอหย่างข้างหลัง
ครับ
โอ้ เฮ็ดยังไงกันน่ะคนมัน
เอาอังซี่อยากเบิ่งลีลาว่าปิดตะคือบอว่าสิมาอยู่ตัวเกี่ยวรับสิ่งเข้าวงครูจูนกับวงกันนอกน้ำวน
เอาอีก
เด้อ ไปอาจารย์รับแหล่รับลึงไปไปไป